สบายดีพี่น้องสบายดียังมือแรงพี่น้องได้เวลาหดผักอีกแล้ว
สบายดีป้าลุง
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 สิไปหดผักกัน กับหลานๆคือเก่าพี่น้องแล้วก็อำมาลากากี่นางกำลังหดสวน ยามค่ำๆ ข้าวโพดเฮากำลังงาม
แม่จะไปนะ
ผักกำลังงามข้าวโพดกำลังงามแต่ว่า ข้าวโพดน่ะล่าสุดก็คือนอนมันจะขึ้น บ้งกำลังอยากขึ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักกันงามทำไดแล้ว
เดินได้หาใครในป่าน
บรรยากาศค่ำๆพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็สีเย็นๆจักหน่อยแต่ช่วงนี้คือหนาวเบิดแล้วล่ะ สามมื้อแล้วเริ่มฮ้อนแต่ยามมื้อเช้าก็สิหนาวๆจักหน่อยหมอกลง
เด็กก็เดินก็ขอกราบสบายดีเบอร์สกุลสคนจ้า พบกับบรรยากาศกีราสนีแห่ง สวนจ้าสวยได้รวยไหมพี่พายพี่เลิศมันก็ได้พี่พี่ตุ๊กตาปลาย
ใช่มีอะไรจะแดง
น้องทำบ่อยู่
นี่ไง
อันนี้คือน้องน้ำอ้อย ผักงามงามงาม
พี่น้อง นางสิตัดเมื่อพัดเลยนะจ้าพ่อพัดแล้ว พักขนาดนางพ่อพัดเลยนะจ๊ะ
อืม เสียไปพัดซะยังเจ้
พัดใส่กระทะจ้า
เอา
บ่ใส่น้ำมันน้ำบ่
อุ้ยอ่อนๆพี่น้องอ่อนๆนะจ๊ะ
อันนี้จะเป็น
ยอดใหญ่ๆ
ครั้งแรกที่เขาตัดไปกินยังไม่ได้ตัดจากต้น
กินจ้ะกินนะคะ หาตัดเอาต้นใหญ่มันพี่น้อง มันแล้วมันแตกอยู่บนนี้เหรอ
ก็บ่รู้คือกันเพราะเฮาบ่เคยปลูกคะน้าเป็นครั้งแรก ที่บ่มีปลูกคะน้าเนาะแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็บ่เคยปลูก
เออบ่เคยกินนะจ๊ะ
เอาผักจากอื่นมันยังป่งเด้อเจ๊จักว่าสลัดเอ้คะน้าก็ป่งบ่จัก
เนาะ แล้วมันแตกกิ่งอยู่บ่ฮะ
บ่ฮู้ หรือมันบ่แตก แต่ว่างามพี่น้องงามสังเกตเบิ่ง
งาม
ต้นน่ะกำลังพอดีกิน
งามงาม
แต่อยู่บ้านที่บ่มีปลูกไว้อยู่โน่นสูงน่ะแก่แล้ว มันแก่เบิดแล้วมันกินบ่ทันแล้วก็บ่มีไผกินส่วนใหญ่ก็ให้เขาเจ้า
โอ้ยสิได้เด้เนาะเนี่ยมันแซ่บเลยพี่น้องคนบ่ฮู้จักกิน
เอา
ผัดนะ
สำหรับบ้านเฮาเขาก็บ่ได้กินนะเจ้แล้วก็บ่มีไผปลูก
ผัด ผัดใส่หมูก็แซ่บ
มีแต่คะน้าหมูกรอบ
ขนาดน้ำมันหอย
แล้วก็ราดหน้า
ราดหน้ายอดผัก
เออ นอกนั้นก็จักเมนูหยังก็บ่ฮู้เขาเจ้ากินกับหมูมะนาวคือกินสดๆ
โอ้เห็ดหมูมะนาวกิน แซ่บ
เขาเจ้ากินกับเมี่ยงป่าก็ได้เจ๊แต่บ่เคยกินดิบอ่ะนะมันได้อีบ่เคยกินอีบ่
นางเสียเมื่อพาสู่คุณแม่นางกินจ้า
นางสิเอาไปพัดใส่ข้าวข้าวผัด
แม่นกับผัดสมู
แต่ว่าเขาปลูกกินก็ดีเด้เพราะว่าปลูกแล้วบ่กินแล้วมันเสียมันเฒ่าซื่อ
ปลูกแล้วต้องกินนะจ๊ะ
หดกระลำเนี่ยอย่าหดยอดมันเด้อมันสิบ่ห่อ หดใส่เงามันหรือใบมันก็ได้
พอแล้วพี่น้องว่ากินหลายมื้อ
เอาสลัดคือแก้ไว้เถอะเจ๊
สิออกดอกแล้วเนาะ
หื เออมันสิออกดอกแล้ว
บ่ทันโว้ย
มันนี่ก็พาส้มสวนยามมื้อแลงพี่น้อง อันนี้แม่น
คะน้าสดสดใหม่ใหม่ใหญ่ใหญ่ยาวยาวนะจ๊ะ
ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ปลูกเอง
แม่นบ่ใส่ปุ๋ยนะเคอ
สังเกตเบิ่งนี่
นางใส่ขี้หมู
ใบมันก็สิมีอันห้อยกัดห้อยแหว่ง
แม่น
ถ้าเขาปลูกเนี่ยเขาเร่งปุ๋ยฉีดยาเผาขายนะ
เนาะ
แต่เขาปลูกเองเขากับธรรมชาติส่วนใหญ่
ใส่ขี้งัวใส่ขี้ไก่
ขี้งัวขี้ไก่
ใส่ขี้หมู แม่น
สังเกตผักด้านหลังอ่ะงาม
เรารู้ว่าเราใส่อะไรบ้างเรากินได้
อืม
แม่น
ถ้าเขาขายนะบ่ฮู้ว่าเขาใส่หยังแน่อาจสิฉีดยามื้อนี้เก็บขายมื้ออื่นก็เป็นได้ มันก็เรื่องปกติเนาะพี่น้องคือมันเป็นการตลาดของเขาเจ้า เฝ้าปลูกเฝ้าขาย นี่ สลัดต้นนี้นะมันแก่แล้วมันกำลังออกดอก ก็คือแต่ละปีบ่มีก็บ่ได้ซื้อพันธุ์มันดอกก็สิเอาแนวพันธุ์ที่เขาเพาะพันธุ์เอง เก็บเม็ดมันไว้แล้วก็หว่านปีหน้า ข้าวโพดด้านหลัง ผักบุ้งนี่กา เขียว ใส่ขี้หมูแห้งกะเขียว ผักชีลาว ปลูกผสมกับผักกระเทียม นี่ ผักบุ้งนะงามใส่ทั้งขี้งัวใส่ทั้งขี้หมู
แม่แเก็บผักบุ้งมาผัดเลย
เอา ผัดผักบุ้งไผ่แดงบ่เจ้หรือผัดใส่น้ำมันหอย
เนาะ ผัดผักบุ้งไผ่แดงใส่น้ำมันหอยหลายๆ
ใส่หมูสับก็แซ่บเด้อเจ้
ยั่วๆเนาะ
อยู่กับหลานๆคือเก่าพี่น้องซิมอนคอนไซ
หดเมื่อใหญ่แล้วก็พอกินแล้วก็ต้องเก็บเมื่อกินนะจ๊ะ
แต่ว่าขายนะบ่เคยขายจักเทื่อแล้วบ่เคยได้เงินย้อนปลูกผัก ปลูกหลายไปได้กา แจกญาติพี่น้องกิน
เห็นญาติพี่น้องมาและก็บอกเขาเอาเด้อพี่น้อง เออญาติเขาบ่ได้กินเอาแน่ เอาแน่เก็บเอาแน่ บ่ได้สิได้เงินเนาะบ่ได้ดอก
กินบ่ทันมันก็เฒ่าเด้เจ้ ผักกะปลูกเฉพาะกินเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ก็จะเป็นผักตั้งฉ่าย เจ้เพิ่นว่านใหม่นี่อันที่บ่มีปลูกสลัดกับอันผักตั้งสายก็ใหญ่แล้วแต่เขาปลูกกินเองนี่เขาบ่ได้ลกเนาะเจ้สลัดหรือว่าผักบุ้งเขาสิเด็ดยอดเด็ดยอดบ่คือเขาเจ้าปลูกขายเขาเจ้าลกไปเนาะแล้วก็ว่านใหม่แต่เขาเด็ดยอดมันก็แตกใหม่เรื่อยๆคือสลัดนี่ก็เด็ดกินก้านมันสิพามาเบิ่งกะหล่ำอีกรอบหนึ่งมันกำลังห่อติดตามตอนต่อไปว่ามันสิห่อใหญ่ช่ำใดแต่เขาเจ้าว่าใหญ่คือกันเพอช่วงนี้มันอากาศเย็นอากาศหนาวอยู่แล้วคะแนนมันจะไปหดยอดมันหดยอดมันแล้วมันสิแตกออกจากกันมันสิบ่ห่อห่อห่องามอันนี้แม่นมักแตงลายบ่มีปลูกมักแตงอ่อนนะนะแตงอ่อนมักแตงลายผักกะหล่ำก็อุ้ยหลายอยู่แว่นซาวสามสิบคุ้มเลยปลูกหลายอย่างพี่น้องมักถั่วของเจ๊นี่บ่ค่อยงามบ่ได้มันลมแห้งช่วงนั้นคงจ่องอยู่มันกูดมักถั่วมักแตงเพิ่นบ่คือบ่เอาไปใส่ไห้นั่นข้าวโพดกำลังงามพี่น้องเอ้ย
ฮะรุ่นก่อน
เอาทันทีปลูกทันทีขุดมันบ่ได้ฮอดสามเดือนจักดีมันนะฮะก็ปลูกเมื่อในเดือนกว่าๆบ่เจ๊คือมาขุดแล้ว
โอ้ยปลูกก้อนฉันอาทิตย์เดียวนึงขุดแล้วได้เต็มตาบ่
บ่บ่ได้เต็มนะบ่ได้เครื่องเครื่องเขาแบ่งกันว่า
นี่นี่เขาขุดเรียบร้อยแล้วมัน
นี่
อันนี้ฮะก็สงสัยมันบ่ทันได้เป็นหัวใหญ่แล้วเจ๊เขาจังบ่ขุดเบิดนี่ขุดแล้วนี่ผักชีเวลาเฮาปลูกแต่ละปีเฮาก็เอาเม็ดพันธุ์มันไว้เฮาบ่ต้องซื้อพันธุ์ของเขาเจ้าพี่น้องนี่มันออกดอกเราสิปล่อยให้มันเป็นเมล็ดพันธุ์ไปเลยอันนี้เป็นผักกาดเนาะ พันธุ์แต่ละปีก็บ่เคยซื้อดอก อันนี้ก็บ่เคยซื้อ
ไว้เอาดอกเอาพันมันพี่น้องมันกำลังออกดอกออกพันจ้า
พันธุ์นี่ได้เจโออิซิเดี๋ยวมาตะใส่
โออีซีกำลังออกดอกออกพันกำลังออกดอกเหมือนกันนะจ๊ะ
เขาว่าเอิ้นอีกชื่อหนึ่งคืออันต้นอารมณ์ดีเขาว่าเจ
แม่นบ่ต้นอารมณ์ดีนะ
เอา บ่แม่นเจกินอันนี้ติจังอารมณ์ดี
เนาะ
ฮะ
โอ้ยสิลองซิมมันก็สั่ง
หลายคนก็บอกว่าเอ้า บ้านเจ้าปลูกได้อยู่ติ
อ้าวพี่น้องกินปุ๊บก็อารมณ์ดีแป๊บดวงใจเอ้ยทำไมได้เลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดก็มาหางเอ็นก็นั่งก็ตาหนาน
ไหลเลอะไหลเลือด
ยังคำคำพี่น้อง
สงสัยกินหลายโพดละเจ
คือมันแท้
เอา
อย่างนั้นคือมันแท้อันนี้ก่อน
ส่วนใหญ่ก็ใส่ต้มเป็ดต้มไก่
กินสดๆไปเลยจ้า
อืม นี่มะเขือ
พี่น้องข้ามเลยนะจ้าอยากเมื่อแล้ว
เอามะเขือเครือของเรานี่คือเป็นดกโพดโพแท้ เต็มอยู่ อืม หลาย สังเกตเบิ่งมะเขือเอ้ยมะเขือเทศเฮาดกดก ส่วนนี้กำลังใกล้สิมืดแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านเฮาม่วนแท้แล้วนะ
โอ้ยแหบหูเด้
กินปูกินปลา ตามห้วยตามคลอ
<laughs> แม่นหยังสู
ง พ่อแม่พี่น้องมากินผักน้ำกันดู นางเก็บผักบุ้งพี่น้องจะเป็นผักบุ้งไผ่แดงสู้คุณแม่กิน
และก็คะน้า
ผัดข้าวแม่นผักข้าว
พัดข้าว
ผัดใส่คะน้าใส่หมู
ผู้ใดอยากกินน้ำเจอมราก็ติดตามมาเรื่อยๆพี่น้อง
ยอด แมน
หลายคนบอกว่าอยากมาเที่ยวหาเจอมรากากี
จ้าเขาปิดประเทศผมมีการขามานะคะเพราะฉะนั้นลอยแม่น้ำโขงมาละขี้หมากอันขี้หมากพร้าวแห้งมาพี่น้อง จ้า
คนเด้อเจบ่แม่นลิง
ขี้หมากพร้าวแห้งมาหากันเลย
ถ้าผู้ใดมักบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ก็มาได้พี่น้องทงไฮ่ทงนา
แม่นจ้า
แนวอยู่แนวกินกับกบเขียด
บรรยากาศค่ำๆเย็นๆบ่อยๆจังสีละจ้าอยู่บ้านเฮาม่วนแท้แล้วนะ
โอ้ <laughs> เจ๊ไปเบิ่งมันดูมันยาวสันไปแล้ว ปะ ไปเบิ่งเครือมันดู มาถ่ายแล้วก็เห็นแต่สวนข้าวโพด
ไปไปไปเบิ่งประมาณ กูออกก่อนเด้อ
เอา มาโลด
ทำไมเนี่ย
นี่เด้พี่น้อง มันนางนี่กาหางกระปลูกได้บ่แม่นเดือนก็กลัวสิเจ้ ฮะ
ต้องควัดเบิร์ก่อน
มันบ่ทันเป็นหัวดอกมันต้องสามเดือนพ้น
มันนั่งกระเดือดไฟมันนั่งก็ออกแตกกิ่งนี่นะนะ
มันกำลังอยากลามเครือ
แม่นมันทำการอันปง
แต่ว่าปลูกให้มันติดแล้วก็เฮาก็บ่ได้รดน้ำพี่น้องมันก็ปลูกง่ายแค่ทำเป็นคูส่วนใหญ่มันอันนี้มันสิมัก แบบดินทรายเนาะมันสิเป็นหัว แต่ปลูกแต่ละปีก็เป็นหัวเด้ปีที่แล้วบ่มีปลูกนะแค่คู่ละว่าเองยังได้เท่าละกะละมังคู่หนึ่งอ่ะ เนาะก็ยังหลาย
มันก็บ่แน่บ่นอนอีหยัง
อันนี้ผักตั้งสายบ่มีปลูก นางปลูกกันตั้งหลายคู่สองสี่หกแปดเก้าคู่พี่น้อง อืม
ว่ามันหัวหรือบ่เด้
หลาย เป็นเป็นเป็น ถ้าหอดเวลามันก็เป็นคือเก่า
มันบ่งามอ่ะดิ
อืม พาพี่น้องมาชมสวนอีกรอบพี่น้อง
แพ้เมืองลาวสาวราวพี่น้อง
บัดนี้เขาก็สิได้เมื่อยเนาะเจ้ค่ำแล้ว
โดยพี่น้องโอ้ยคิดฮอดคุณแม่นะคุณแม่อยู่งั้นผู้เดียวพี่น้องสารสำนีกันเด้อจ้าสบายดีเบิร์สุขุสุขคนเด้อจ้า
เพราะว่านางน่ะสิเมื่อพัดเข่าให้แม่กิน
แม่มันค่ำแล้วไว้ไปอยู่กับแม่นางดูสบายดีเด้อจ้าพี่น้องเบิร์สุขุสุขคนอากาศเป็นแปลงดูแลสุขภาพไว้นะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมามารักกากินเด้อจ้าให้กดติดตามกดแชร์กดไลค์ขอให้ปังๆรวยๆถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อรางวัลใกล้จะออกมาแล้วพี่น้องขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆรางวัลหกโต เด้อจ้า
โอ้
โดยสบายดี
เจ็บคอเด้ <coughs> เจ็บคอแทนนางพี่น้อง ว่าวไรเลอไรเลิดคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องไปแล้ว